เศรษฐกิจก็ตกต่ำอีก ก็อยากจะให้นี่ทั้งไงต้องขอเวลาจะอันนี้เราจะเอาหลักฐานแท้จริงกันแล้วผมจะเอาหลักฐานซึ่งไม่ใช้เวลาอะไรมากนะครับ ก็ควรที่จะรู้ ถ้าเราไม่รู้อันนี้แล้วเราจะไป อย่างอื่นนั้น ไปคิดอย่างอื่นก็ไม่ได้ คือว่าใน รัชกาลที่7นั่นน่ะ ความอัตคัดฝืดเคืองนี้ได้เกิดขึ้น และก็เราก็ต้องชมเชยนะ ว่า ราษฎรไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นคนโง่ ในประกาศเรื่องความอัตคัดฝืดเคืองนี้เป็นประกาศที่ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 49 วันที่ 5 มิถุนายน เพื่อก่อนเปลี่ยนการปกครอง 19 วัน แต่ว่าได้กล่าวถอยหลัง โดยมากนี่ไม่รู้กันใช่ไหมนะเพราะเห็นว่าพวกที่เขาเป็นปรปักษ์ บอกว่าแม้ไม่ไหวคณะราษฎรเนี่ย นะ ราษฎรเนี่ยยังไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรรัฐธรรมนูญเป็นรูปพระยาพหลบ้างอะไรบ้าง ดูซะหน่อยวันนี้ราษฎรไทยนะ หาใช่โง่เง่ามาเมื่อถึงอัตคัดฝืดเคืองแล้ว เขาใช้วิธีทูลเกล้าถวายฎีกาหลายฉบับ นี่สะสมมาแล้วท่านบอกว่าในปีหลังๆมาจนบัดนี้เขาถวายฎีกานะเอาไว้จะมาอ่านก็ได้เอามา อ่านเร็วๆไปก็จะได้รู้ นี่ว่าเขาสู้ยังไงแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงก่อนเปลี่ยนการปกครองไม่ใช่อยู่ราบรื่น แล้วราษฎรไม่มีความรู้สึกพูดเลวไหลมาสุดกว่า อ่านไปสินี่ประกาศในหลวงนะ รัชกาลที่7นะก่อนเปลี่ยนการปกครอง
ประกาศเรื่องความอัตคัดฝืดเคือง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศแก่ประชาชนทั้งปวงให้ทราบทั่วกัน ด้วยทรงรับฎีการาษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายมาแต่ที่ต่างๆหลายฉบับกราบบังคมทูลร้องทุกข์ถึงความอัตคัดฝืดเคือง
นะ ก
ซึ่งเกิดขึ้นแต่ปีหลังมาจนปีนี้
็จะพูดก็ย่อสองสามอันเลย
เป็นเหตุให้ขัดสนจนทรัพย์ทำมาหาได้ไม่พอจะเลี้ยงชีพและเสียภาษีอากรได้สะดวกเหมือนแต่ก่อนพากันขอให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆเช่นขอให้งดเก็บภาษีอากรเป็นต้นกล่าวตามความคิดเห็นของเหล่าผู้ถวายฎีกาเป็นเอกนัยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทราบความตามฎีกาก็สงสารได้ทรงทราบตระหนักอยู่แล้วว่าความยากลำบากของประชาชนมีอยู่แพร่หลายจึงมีพระราชประสงค์ใคร่จะทราบความตามจริงทั่วกันว่าบุคคลที่ได้รับความลำบากในเวลานี้ไม่เฉพาะแต่พวกราษฎรที่ถวายฎีกาเท่านั้น
นะ
ถึงที่เป็นคหบดีและพ่อค้าตลอดจนข้าราชการและเจ้านาย ก็ได้รับความลำบากด้วยกันทั้งนั้น เพราะมูลเหตุแห่งความอัตคัดฝืดเคืองครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในพระราชอาณาเขต อันจะพึงป้องกันได้ด้วยพระบรมเดชานุภาพ หรือรัฐาธิบาย หรือรัฐาธิป นโยบายของรัฐบาล